เอวัเมสุตังเอกัางสมัญาพระขวาาพารานสิยังวิหารติอิสิปเตนะมิขทาเยตัตาราโขพระขวาาปัญจาวาคีเยพิกุอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปัปภชิเตนะนาเสวัตพาโยจายังกาเมสุกามสุคัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปชุชาิโกอนาริโยอนัธะ สันหิตโตโยจานังอัตติกามะทานุโยโคทุโคอานาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิขเวอุโคอันเตอนุปคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะออภิสัมพุทธาจักกุกรณียณะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวตติกะตมาจะสาพิขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายอภิญญายาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโขเสยะทีิทางสัมมาทิฏฐิสัมมากสะโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมัยอภิญญายะาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อิทังโคปนาพิขเวทุกขาอริยสัจจังชาติปีทุกขาชาาปิทุกขามารณมปีทุกขังโสกะปีรีเทวาทุกขโพมะนสุปายาสาธปิทุกขาอัปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยามปีชังนะลพัติตามปีทุกขังสังคิตเตนะปัจุทาปะทานขันธาทุกขาอิทังโคปะนะ พิขเวทุกขาสมุทโยอริยสจัจจยายาตันหาปโนภาว,ภาวิการนันทิราคะสหาหิตาตาตตาลาตตาลาพินันทินีเสยะทีทางกามตันหาภววตันหาวิภวะตันหาอีทางโขปนาพิขเวทุกขานิโรโทอริยสจัจจโยตสะเยวะตันหายะอาศสาวิราคานิโรโทจาโคปนิตปตินิขนิสัก โมุติอนารโยอิทังโขงพนะพิขเวทุกขานิโรธโะปะคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังอยะเมวะอริยโยอ,อัททังคิโกมัทโขเสยะทีทังสัมาทิฏฐิสัมากกสโปสัมาวาจาสัมากัมมโตสัมาอาชิโวสัมาวายามุสัมาสติสัมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติมีพิคเวบุเพอันุสิเตสุธรรมเมสุจักขออุุทัปฐะทานทินานังุทัปฐะทานทิปัญญาุท,าทัปฐะทัทิวิชา อุทัปทาที่อาโลโกอุทัพปทาที่ตังโขปณนิถังทุกขะอริยสัจจังปริญญาตันติมีพิขเวบุเพอานุสตเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทัปทาที่นานังอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อาโลโกอุทัพปทาที่ตังโขปณนิถังทุกขะอริยสัจจังปริญญาตันติมีพิขเวบุเพอานุสตเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทัพปทาที่นานังอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อาโลโก้อุททโย อโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทัพทาที่นานังอุทธพทาที่ปัญญาอุทัพทาที่วิชาวอุทัพทาที่อโลโกอุทธทาที่ตังโขปานิถังทุกขสมุทโยาอริยสัจจปาหาตามพันติเมพิกเวบุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทธพทาที่นานังอุทธพทาที่ปัญญาอุทัพทาที่วิชาวอุทัพทาที่อโลโก อนนุทัพปทาทิตังโขปนิถังทุกขาสมุททยโยอริยสัจจังปะหิตนันติเมพิฆเวบุเพอนันุสุเตสุทัมเมสุจักูอุทัพปทาทินานังอุทัพปทาทิปัญญาอุทัพปทาทิวิชาอุทัพปทาทิอาโลโกอุทัพปทาทิปาธิอิถังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมพิฆเวบุเพอนันุสุเตสุทัมเมสุจักูอุทัพปทาทินานังอุทัพปทาทิปัญญาอุทัพปทาทิวิชาอุทัพปทาทิอาโลโกอุทัพปทาทิตังโขปนิถังทุกขานิโรโอริยสัจจ สัจจิกาตามพันต <advert> ิมีพิกเวบุเพอนันตุสตสุธรรมีสุจักคุงทัปธะที่นานังอุทัปธะที่ปัญญาอุทัปธะที่วิชาอุทัปธะที่อโลโกอุทัปธะที่ตังโขวานิถังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกทักกันติมีพิกเวบุเพอนันตุสตสุธรรมีสุจักคุงทัปธะที่นานังอุทัปธะที่ปัญญาอุทัปธะที่วิชาอุทัปธะที่อโลโกอุทัปธะที่อิถังทุกขานิโรโททัขามีปฏิปทาอริยสัจจันติมีพิกเวบุเพอนันตุสติสุธรรมี อุทัปธะที่ปัญญาอุทัปธะที่วิชาอุทัปธะที่อัลลูกอุทัปธะที่ตังโขวานิฐานทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปธะที่นานังอุทัปธะที่ปัญญาอุทัปธะที่วิชาอุทัปธะที่อัลลูกอุทัปธะที่ตังโขวานิฐานทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิวัติเมพิขเวบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปธะที่นานังอุทัปธะที่ปัญญาอุทั ยาวกีว่าจะมีพิขเวอิเมสุจเตสุอริยสัจเจสุเอวันตปารวัฏถังทาวาสกาการังยะถาปูตังยานัทสานังนวิสุวิสุททางอโหสิเนวะตตวาพิขเวทัเสวะเกโลเกสมารเกสุพรมเกสสัสมาณพรมมณิยาปชายยะ สัทวมนุสายะอนุตารังสัมมาสัมพุทิงอภิสัมพุทโภปัจ,จัญญาสิญญาโตจะโคมีพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอตะะามปวัฒนทัศวาสากาสสาระสะสาการังยะถาภูตังยานาทัศนังสุวิสัทถังสุวิสัทธังอหงสุสิอาทหังพิขเวสัทวะเกโลเกสัมมากเกสุพรมมเก สัตสมานพรมนิยาปชายาสัเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปรจัจจญญาสิงยานันจประมะมีทัศนังอุปทะปทาที่อุปปกามีวิมุตติอายะมันติมาชาตินาตินาธานินุนำภะโวติ อิทมโวจก่กพะขวาอัตามานะปัญจวคียะพิขุพะกวันโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมิจะปะนะเวยาการัณสมิงพายะมานีอายะสมันโตโกโทัญยสะวิระชางตีตมะลังธรรมะจักขุอุทปทาที่ยังกินจิสมุททยะธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติปวัวติเตจะภควา ธรรมมาจากเกภรุม,มาเทวสัทธมนุสสาวสูงเอตามพควัตตาภาราณสียังอิสิปจินามิทายเยอนุตารังธรรมกัจจางกวัตติตังอปวัตติยังสามนเนนาวาพระพมัมเนนาวาเทวะเทว,เทเวนาวามารีนาวาสุภมุนาวากินจิวาโลกัสสมินติคุมพานังเทวานางสัทธังสุตตาวาจาตุมหาราชิกาเทวสาสัทธมนุสสาวสูง จาตุมหาราชิกานังเทวนังสัตทางสุตตวาตาวะติงสาเทวะทัศนะทัทัตมะนุสาเวสุงทาวะนังจิงสังเทวนังสัตทางสุตตวายามะเทวะสัทธรรมนุสาเวสุงยามะนังเทวนังสัตทังสุตตวาตุสิตาเทวะสัทธรรมนุสาเวสุงสุจิตานังเทวนังสัตทางสุตตวานิมารติตีเทวะสัทธรรมนุสาเวสุงนิมารตินังเทวนังสัตทังสุตตวา ปรินิม <c oughs> ปะระนิมิตตวสวัตตีเทวาสัทมนุสสาวสูงประนิมิตวะมิตตวสาวัตตีนางเทวานางสัทธังสุตวาพรมะมัยีกาวเทวาสัทมนุสสาวีสูงเอตัมภะขวันตาภารนานสิยังอิสิปเตนะมิกทายยอนุตารังธรรมกัจจังปะวัตติตังอปะวัตติยังสมานะ สมานีวะวาสุพัมมณีนาวาเทเวีนาวามารีนาวาสุพัมมุนาวากินนะจิวาโลกัสมิติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะโมหิเตนะยาวะพัมมาโลกาสัตโตคัพภูคัจฉะคัจฉิอายันจะทัสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสังกัมปิสัมปะกัมปิสมปัม,สมปะเวที อาปาโนจะโอลาโลอาภาโสโลเกปาตุระหูสิอิติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภัควาอุทานังอุางอางอาทา,อาสินอุทานีสีัญญาสิวัตโพโกทันโยัญญาสิตวาโพโกทันโยติอิติหิทังอายะสมันโตโกทันยสะะัญญาโกทันโยเตตวานามังอโหสีติ